ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับผม ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน มีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนในประเทศ ไม่ว่าท่านจะเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับผม ผมก็ยังจะเป็นนายกรัฐมนตรีของท่าน ไม่ว่าวันที่ 14 พฤษภาคม ท่านจะเลือกผมหรือไม่เลือกผม ผมพร้อมที่จะรับใช้ท่าน และผมจะฟังโดยเฉพาะคนที่เห็นต่างจากผม ผมได้ยินท่าน ผมจะเรียนรู้จากท่าน และผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีขึ้นก็เพราะท่าน เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย 14 พฤษภา เข้าคูหา กาก้าวไกลให้ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม เลือกอนาคตอย่าเลือกอดีต เลือกด้วยความหวังไม่ใช่เลือกด้วยความกลัว คำตอบสุดท้ายชัดเจนตรงไปตรงมาก้าวไกลทั้งแผ่นดินมีลุงไม่มีเรา มีเราไม่มีลุง